สวัสดีค่ะทุกคนแพนนะคะ ไม่ได้เจอกันใน Zoom Camera ตั้งนานเป็นไงกันบ้างคะ คิดถึงกันไหมเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะ แพทจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ นี่แทแดน ตัวนี้นะคะก็คือกล้อง Polaroid Now Plus นะคะ ซึ่งก็เป็นกล้อง Instant ตัวใหม่เลยจากทาง Polaroid ก่อนหน้านี้เนี่ยแพทก็เคยได้รีวิวกล้องตัวหนึ่งของทาง Polaroid ไปเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คือ Polaroid Go เนาะกระแสตอบรับเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงตัวใหม่เลยนะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรบ้าง แล้วก็หลังจากที่ลองใช้มาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากรู้กันแล้วไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอเกริ่นถึงตัว Polaroid Now Plus ก่อนละกันนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไงเนาะเจ้าตัว Polaroid Now Plus ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่ต่อยอดมาจากรุ่น Polaroid Now นะคะ ความแตกต่างจากตัว Polaroid Now เนี่ยหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงแฟลชตรงนี้เนี่ยจากตอนแรกจะเป็นวงกลมนะคะ ตอนนี้กลายเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะ แล้วก็จะมีปุ่มบวกตรงข้างล่างนี้นะคะ เอาไว้สำหรับปรับเปลี่ยนฟังก์ชันในการถ่ายรูปต่างๆนะคะ รวมไปถึงดีไซน์ ซึ่งถ้าทุกคนดูดีไซน์กันดีๆแล้วเนี่ยดีไซน์เนี่ยแอบจะเหมือน Polaroid Go ผสมกับ Polaroid Now นะคะ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้เลยนี่เห็นไหมคือสายรุ้งเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลยสำหรับตัว Polaroid Now Plus นะคะ ก็จะมีมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาวนะคะ สีดำแล้วก็สีฟ้าหม่นซึ่งสีที่แพทได้มาก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนตัวเราชอบนะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสีที่น่าสนใจก็จะมีสีฟ้าหม่นที่แบบมัน cute มากเลยอะทุกคนใครที่แบบอยากได้สีน่ารักน่ารักนะคะ ก็ลองซื้อสีฟ้าหม่นหรือว่าสีขาวไปก็ได้นะ อีกจุดเด่นของเจ้าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะไม่เหมือนตัว Polaroid Go กับตัว Polaroid Now นะคะ ก็จะเป็นตัวเลนส์ข้างหน้านี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ที่มันจะยื่นออกมานะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้หนึ่งอย่างเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Polaroid Now Plus นะคะ เราสามารถใช้คู่กับฟิล์ม i-Type นะคะ แล้วก็ฟิล์ม 600 ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวฟิล์มที่ใช้สำหรับตัว Polaroid Now เลยนะคะ ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องมากๆเลยนะคะ เรามาดูในกล่องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกที่มีมาให้เลยก็จะเป็นตัว body นะคะ ให้ดูว่าแบบเอ้ยมันน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ เห็นไหมน่ารักอ่ะเวลาที่เราถ่ายเงี้ย มันเท่ไม่เบาเลยนะ ก็จะมีตัว body มาให้นะคะ แล้วก็สายคล้องคอที่มีมาในกล่องเลยนะ อันนี้คือแพทแบบใช้มาแล้วนะคะ ก็เลยขออนุญาตไม่แกะนะคะ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยที่เขาแบบขายมาเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้นะคะมันจะเป็นฟิลเตอร์สีสีนะคะที่ให้มาในกล่องเลยนะสำหรับตัวสีนะคะให้มาด้วยกันทั้งหมด5สีนะคะจะมีเป็นสีส้มตัวนี้นะคะสีเหลืองสีแดงนะคะแล้วก็สีฟ้านะคะจริงๆก็แอบเป็นแบบสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าทะเลหน่อยนะแล้วก็เป็นตัวดาวกระจายค่ะนี่ เวลาถ่ายเนี่ยมันก็จะทำให้เราสนุกมากขึ้นนะคะยิ่งช่วงนี้เนี่ยใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะทุกคนก็สามารถแบบเอาฟิลเตอร์สีแดงอะไรเงี้ยไปถ่ายคริสต์มาสก็น่าจะเก๋ๆสวยๆดีเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าใครชอบเนี่ยก็สามารถเอาลองไปถ่ายได้เลยนะแล้วก็รูปที่ได้ก็ถือว่าแบบน่ารักมากเลยอ่ะคือจากปกติสีของ Polaroid มันสวยอยู่แล้วใช่ไหมพอเราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปอ่ะก็รู้สึกว่าภาพมันก็เปลี่ยน mood and tone ไปเลยแล้วก็ดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญตัวนี้เขาให้อันนี้มาด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฝาปิดเลนส์นะคะซึ่งสลักคำว่า Polaroid เอาไว้ป้องกันตัวเลนส์นะคะเวลาที่แบบเราออกไปถ่ายข้างนอกแล้วก็ไม่อยากให้แบบตัวเลนส์มันมีรอยเกิดขึ้นเนาะก็สามารถใส่ไว้แบบให้อุ่นใจได้นะคะแต่ว่าระวังมันหายนะ <laughs> แล้วก็ที่ให้มาในกล่องอีกนะคะก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็น micro USB นะคะในการชาร์จแล้วก็เชื่อมกับตัว Type A นะคะก็จะมีมาให้ในกล่องเลยแต่ว่าถ้าใครมีสาย micro USB อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้สายนั้นมาชาร์จได้เหมือนกันนะคะซึ่งตอนการชาร์จเนี่ยสามารถใช้ได้แบบยาวนานมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าแบบแบตมันจะหมดกลางทางหรือเปล่านะแล้วก็ที่ให้มาในกล่องนะคะก็จะมีตัวนี้นี่คู่มือแล้วก็บัตรรับประกันนะคะ ตัวคู่มือเนี่ยแพทจะบอกว่าทุกคนเปิดอ่านเถอะมันดีมากนะคะเพราะว่าตัวคู่มือของทาง Polaroid เนี่ยเขาให้มาแบบเนี้ยเปิดให้ดูนี่มันจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะทุกคนซึ่งมันอ่านง่ายมากใครที่แบบใช้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถเปิดมาดูคู่มือตัวนี้ได้นะคะเขาค่อนข้างสอนแบบละเอียดแล้วก็ให้เราใช้งานได้เป็นเลยนะคะคำประกอบคำอธิบายต่างๆแล้วก็รูปภาพเนี่ยสามารถสื่อถึงการใช้งานได้อย่างชัดเจนเลยนะคะใครที่แบบไม่เคยเปิดคู่มือมาเนี่ย ซื้อไปอ่ะอย่าลืมเปิดอ่านกันนะคะ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ ก็สวยงามนะคะโดยที่ข้างกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแบบฟีเจอร์เด่นเป็นยังไงบ้างนะคะคือเราว่าแบบเขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของแบบการออกแบบแล้วก็แพคเกจจิ้งมากๆเลยนะที่สำคัญเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะสำหรับตัวฟิลเตอร์สีๆที่เขาให้มานะคะก็จะมีกระเป๋าใส่แบบนี้มาให้ด้วยนะคะนี่สลัก Polaroid ตรงนี้ด้วยก็ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะคะมีให้มาในกล่องแล้วค่ะสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยนะคะก่อนอื่นเลยไม่พูดไม่ได้ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์นะคะซึ่งแพทได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าแบบดีไซน์อ่ะมันน่ารักขึ้นนะก็คือนำตัว Polaroid Go กับ Polaroid Now เนี่ยมารวมกันนะก็เลยจะขอข้ามไปข้อถัดไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะตัวนี้นะคะสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของ Polaroid ได้ทุกคนคือมันดีแล้วก็มันสะดวกมากเลยนะคะเพราะว่าตัว Polaroid Now Plus เนี่ยมีบลูทูธนะคะเราก็สามารถที่จะเชื่อมตัวกล้องเนี่ยเข้ากับตัวแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายคือมันเชื่อมง่ายจริงๆค่ะทุกคนคือแพทเปิด แอปมาใช่ไหมแล้วก็เปิดตัวกล้องแป๊บเดียวคือมัน sync กันได้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้เลยซึ่งแบบมันสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะ เมื่อกี้แพทก็แบบตั้งกล้องถ่ายเอง นี่รูปกำลังขึ้นเท่มาก ซึ่งเมื่อกี้นะคะแพทอะตั้งถ่ายแบบ จากมือถือนะ ก็คือใช้แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสลับไปให้ว่ากล้องอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะก็คือกล้องอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เห็นไหม อาจจะมืดๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแพทแบบมีไฟตรงนี้แล้วก็มีกล้องนี่ คือแบบสะดวกมากนะคะ ก็คือสามารถแบบอย่างอันนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบตั้งเวลาได้แบบนี้เลย ว่าแบบอยากได้ตั้งแต่1วินะคะ ไปจนถึง12วินาทีเลย อยากถ่ายโหมดอื่นอะไรเงี้ย ก็ได้หมด อันนี้เป็นรีโมทปกตินะคะ มี self timer double exposure มันก็จะมีเฟรมแบบเฟรม1ให้ แล้วก็เฟรม2 แล้วก็กดถ่ายได้เลยนะคะ อันนี้แบบปรับค่า F ได้นะคะ โหมด tripod portrait นะคะ light painting ก็จะมีแสงเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็เป็น manual นะคะ manual เนี่ยก็จะปรับได้หมดเลยนะ ก็จะมีค่า F นะคะ speed shutter ต่างๆ คือได้หมด ซึ่งแบบมันสะดวกมาก จะให้ดูว่าแบบเนี่ย คือแพทเปิดเครื่องมาใช่ไหม แล้วมันก็จะมีแบบเนี่ยนะ เราถ่ายจาก Polaroid Now Plus นะคะ แล้วก็จะมีแบบปริมาณแบตเตอรี่บอกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะว่าตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ ดีอะเลิศ
ซึ่งโหมดต่างๆที่แพทกล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันของ Polaroid นะคะ ซึ่งใครที่แบบไม่อยากปรับโหมดในแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกปรับนะคะ ตรงปุ่มตรงนี้ได้นะ มันจะเป็นปุ่มบวกตรงนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ใต้ Viewfinder นะ ก็สามารถเลือกปรับโหมดได้เช่นกันนะคะ แต่ส่วนตัวแพทว่าปรับในแอปง่ายกว่านะ แต่ว่าก็แล้วแต่ถนัดนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ลองใช้แบบนั้นกันนะ รูปที่ถ่ายมาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับรูปที่ถ่ายมาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะ ก็เลยแบบจะได้ถ่ายแต่ในห้องนะคะ นี่คือรูปที่ได้มาทุกคนมันน่ารักมากสำหรับใครที่แบบเอาไปถ่ายข้างนอกนี่คือแบบ cute ๆมาก คือโทนสีมันจะเป็นโทนสีที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของ polaroid อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราว่าแบบมันควรมีโทนสีที่ได้มันจะมีความแบบออกม่วงๆตุ่นๆนะคะ ใครที่ชอบ polaroid อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะชอบนะแต่ว่าถ้าใครแบบอยู่ในที่แสงน้อยอะไรเงี้ย อย่างแบบแพทไปห้างใช่ไหมแล้วก็ไปถ่ายกับพี่นะคะที่ออฟฟิศอะไรเงี้ย คือมันจะมีความเบลอๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้เปิดแฟลชนะคะ ใครที่แบบไปถ่ายแล้วแบบมีอยู่ในที่แสงน้อยอะไรเงี้ย แพทก็แนะนำให้เปิดแฟลชนะคะ แต่ว่าก็ระวังจะไปรบกวนแบบว่าคนรอบๆข้างด้วยนะคะ แนะนำให้ดูสถานการณ์นิดนึงเนาะ พูดมาจนถึงขนาดนี้แล้วนะคะ มาพูดกันถึงราคากันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเปิดมาในราคา 6,990 บาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบคือแพทว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อที่จะลงทุนนะคะ เพราะว่าคือกล้อง polaroid ตัวนี้ทุกคนนอกจากที่มันจะน่ารักแล้วนะ คือการถ่ายรูปของมันอ่ะมันจะทำให้เราได้รับประสบการณ์ที่แบบบอกไม่ถูกอะอย่างส่วนตัวแพทเป็นคนที่ชอบถ่ายกล้อง instant อยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะ spend เงินไปนะคะ ส่วนตัวฟิล์มนะคะ ตัวฟิล์มที่แพทซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นฟิล์ม i-Type นะคะ ตัวนี้เนี่ย1กล่องจะอยู่ที่ 770 บาทนะคะ จะได้ฟิล์มมาอยู่ทั้งหมด 8 ใบนะ ซึ่งก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ารูปที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าน่ารัก cute ๆนะคะ ถือว่าให้อภัยได้อยู่นะคะ ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่ามันราคาแพงไปนิดอะไรเงี้ยแนะนำให้ลองซื้อช่วงแบบว่าช่วงโปรโมชั่นต่างๆอะไรอย่างงี้เนาะก็จะมีการจัดโปรโมชั่นมากมายนะคะ เราก็จะได้แบบความคุ้มค่าขึ้นไปอีกนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ZoomCamera ทุกสาขาและช่องทางออนไลน์เลยนะคะสำหรับวันนี้แพทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย